พริกแม่กระเด็นเข้าปาก
น้ำพริก มะเขือ แม่เอาปลาไปทอดแล้วนะ
เหรอ
เอาปลาไปทอด แล้วก็เอาเอาพวกพริก กระเทียม
อืม
หอมแดงไปคั่ว แล้วก็เอามาตำ
อืม
ต้มน้ำรอเอามะเขือ รอมะเขือต้ม ต้มจนมัน จนมันแบบหง่อมเลยเหรอแม่
อืม
สวย
เสียเข้าบ้านแล้วเหรอ
จ๋า
เสียเข้าบ้านแล้วเหรอ
เข้าเมื่อคืน
หลังซื้อมะเขือที่อ่อนๆซื้อแก่ไม่อร่อย
ดูยังไงอะแม่มะเขืออ่อน
มะเขือมันแก่เข้าคาย ที่ทำมีชูรสอ่ะ
มีแม่
อืมอืมอืม
หนูเดินไปเอาชูรสก่อน แม่ชูรส ผงนัวจ้ะ ขาดไม่ได้ หอมเยอะกว่าหรือกระเทียมเยอะกว่าแม่พอเวลาใส่
หอมเยอะ พ่อเขากลับมาแล้วเหรอ
ใช่จ้ะว่าเดี๋ยวจะไปดูวันนี้เมื่อวานนี้เพิ่งได้ข่าวว่าพ่อ ออกจากโรงพยาบาล
ก็เห็นเขามาเขาเขาปิดแต่ประตูไม่กล้าเข้า
เขาคุยไม่ไหวขนาดหนูพิมพ์คุยเขายังบอกว่าพ่อคุยไม่ไหวลูกพ่อปวดหัว
เออ
พิมพ์คุยไม่ไหว
ก็มาหมอไม่มาขอกลับอย่างเดียว
พ่อขอกลับเหรอ
เพราะว่าคนเคยอย่างนี้ไปอยู่โรงพยาบาลนะ
หนูยังอยากกลับเลย พี่ขุน สู้ๆก่อนสู้ๆ <laughs> เดี๋ยวรอยายตำก่อนนะคะ แกะปลาใส่
อะไรล่ะ
อุ้มไปไหนอะลูก
ชอบกินขี้ปลาแล้วมันเป็นโรคจิต เก่งอะไร
เจดมันซื้ออะแม่แล้วยี่สิบมั้ง
นี่คือของใหญ่ไม่เจอ
ตอนนั้นยังดีอยู่ไปรับลูกด้วยกัน เก็บมาก็นึกว่ามันจะไอซื้อมาก็นึกว่ามันจะทอดเลยมาเก็บในตู้เย็นช่องฟิต เก็บมาสามวันสี่วันแล้วมั้งไปไปหาสวยป่ะพี่ขุน ไป หาสวยนะ
เพราะมันเรื่องมาไม่สุกหรอกบางทีเลือดแรงข้างในหรอ
ใช่จ้ะ
ไว้นานก็เน่า
แอบถ่ายคนรอกันคนรอ คนรอ คนรอ
สองคนไปไหน
ดูการ์ตูนอยู่ในบ้านเนี่ย แม่เวลาตำน้ำพริกนี่ใช้ครกของยายลูกเอาเอาไปเก็บไฟแช็กเวลาตำน้ำพริกนี่ใช้ครกหินดีกว่าครกครกไอ้นั่นปะ เขาเรียกว่าครกอะไรนะที่อยู่กับหนูอะแม่
ยิง
ครกดินครกนี้ดีกว่าใช่ปะ
แหลกเร็วไม่ต้องออกแรงมาก
อืม ครกไม้มันเหมือนมันมันตำแล้วมันก็ไม่ละเอียดอะ ละเอียดยาก
ใบใหญ่มันไปไหนเนี่ย ของเก่าเนี่ยของเก่ามันดังเป้งเป้งเป้งเหมือนระฆัง
ค่ะ เดี๋ยวลองมะเขือสุก แม่อย่าว่าแต่ลุงหนุ่มเลยพี่คุณกินพี่คุณมันยังจิ้มกินแล้วก็จิ้มกับใส่กับถั่วพูเลยไอ้คุณไหนคนกลางอ่ะ อืม เจ๊เขาบอกโอ้โหมันเก่งเนาะดูมันนั่งจิ้มกินน้ำพริกใหญ่เลยน้ำพริกล่าสุดที่แม่ตำไปอ่ะ พี่ขุน
ไม่ดอกมัน
สำรวจอะไรอ่ะ ดูกับข้าวเหรอ
โอ้ย
<laughs> จ๋า ครับ
เขาไปซื้อทำไมเห็นมันถูก
อะไรแม่
ไอ้เตารีด ไอ้หลายตังค์ไม่ปันใช้แบบนี้นะเพื่อนอ่ะ
นะ
มันดี เห็นเลยเอาไว้
บ้านไหนเขาขาย
ถามบ้านไหนขาย พวกผมไม่มา เห็นแล้วก็เอาของดี ของอย่างนั้นใช้แล้วแป๊บเดี๋ยวก็ เจ๊งแล้วเห็นไหม
อืม หั่นโรยหรือหั่นตำไปในนั้นแม่ ต้นหอม มะเขือใกล้ได้แล้วค่ะ
คุยอะไรเนี่ยแม่
<laughs>
ไอ้ที่เหลือแม่ง